เดี๋ยว ไปลูก แล้วพี่น้อง มาหาหมอแล้ว นี่คนป่วย
ปวดคอครับ
ป่วยปวดคอปวดคออยู่นะเขางัดข้อตี หมองัดข้อตี หมองัดข้อตีลูกเฮ้ยเลย
บ่ครับ
ตีเฮ้ยนั่งเลยเสือ คนว่าหยองเป็นหยังหยองเป็นหยังว่าซั่น ครับเดี๋ยวบัดนี้ก็หาหมอแล้วก็สิพาไปกินข้าว ครับพากินข้าวก่อนจังสิพากลับบ้าน ไปพักผ่อน เดี๋ยวจังเว้าให้ลูกเว้าให้ฟังเด้อว่าหมองัดข้อคือหมอตัดอันใดอันออกแน่ ตัดแขนหรือตัดขาหรือตัดดัง หรือตัดกราม
เพราะว่า ซื้อหน้าผมมันสิได้แล้วครับเพราะว่า
แต่ซื้อไว้รุ่นเต
เพิ่ นให้ใช้ครีมกันแดดครับ
เพราะว่า เพิ่นรู้จักว่าลูกเพิ่นถามบ่ว่าลูกเฮ็ดงานหยัง
บ่ครับ
บ่ได้ถาม เอาลูกถือไว้ อ่ะมาเปิดหน้าได้แล้วอยู่ในสถานที่เฮาบ้านนี่ หายใจยากโพด พ่อพามาหยังกับลูกมื้อนี้ ฮะ
มาหาหมอครับ
หาหมอหมอเสียติ
หมอคลินิกครับ
หมอเขาเลยจับหน้าหมอผู้หญิงหมอผู้ชาย
เพิ่นบ่ได้จับครับ เบิ่งรอบๆหน้าครับ
เรื่องโควิด
รอบหน้าเขาบ่ได้กดหยังได้ติมื้อนี้
ครับ บ่ครับ
น้องบิวน้องจีก็ไม่ได้กดแล้วลูก
ใช่เขากลัวโควิดค่ะเขาดูเป็นรายคน
อ๋อ
เขาดูเฉยๆแล้วก็
เฉยๆ
พูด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 
เป็นจั่งใดบาดนี้
ต้องรักษา กินยาไป
นะ
เขา
ก่อน
เพิ่นจะหยุดทุกวันอังคารครับ
หยุดทุกวันอังคาร
เวลายาจะเบิดใกล้สิฮอดมื้อหยุดเพิ่นก็ให้มาก่อนครับ
อ๋อหยุดทุกวันอังคารของทุกสัปดาห์แม่นบ่
ครับ
นะ ช่วงนี้เป็นช่วงดูแลตัวเองหมอย่านโควิดหมอบ่จับฮอดหน้าคนไข้ เซาบ่ละบาดนี่ แต่ยามาทาซื้อซ้ำผ้ามาหมอ <laughs> ซ้ำผ้ามาหาหมอให้หมอจัดยาให้ซื่อๆตัวนี้ หมอนี่ก็ เอาเงินง่ายเนาะ เจ้าหน้าที่รู้จักหยองจักคนเหรออยู่หั่น
มีผู้เดียว
ผู้เดียวการเงินติ
มัน
หน้าที่เฮ็ดอิหยังนั่น ผู้เพิ่นรู้จักหยอง อย่าพ้นไข้
เอายานี่นะครับ
อ๋อจ่ายยา
จัดยา ครับ
คนจ่ายยาเต้าหยอง หากินข้าวเต้าบัด เอาไปกินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วเนาะมื้อนี้ ครับเป็นครีม เป็นครีมล้างหน้าบ่ฮะโฟมล้างหน้า ครีมแต้มครีมทา
อันนี้โฟมล้างหน้าครับ
โฟมล้างหน้าแล้วมีหยังอีก
แล้วก็ เพิ่นก็สิให้ทา เช็ดหน้าให้แห้งแล้วก็สิให้ทา
โอ้ยให้หลอดน้อยโพด
เพิ่นว่าให้ประหยัดใช้ครับให้มันครบเดือนหนึ่ง
มาจัดตัวเดียวกันกับหนูไหมลูก
เดียวกันค่ะ
เออเป็นสิวเด็กเหรอเพราะว่าเป็นสิวเด็กสิววัยรุ่นเขาเลยจัดให้หน่อย
ไม่บอกสิวหนูไม่เยอะ
อ๋อ เพราะว่ายาพวกนี้มันจะไปเฮ็ดอีหยังช่วยอะไร
ลดสิวครับ
ลดการอุดตัน
แม่นครับ แล้วก็ให้ ยาเม็ดมากิน
โอ้ย ถ้าพวกมันแข็งๆพวกเป็นหัวอุดตันอยู่บ่ออกมันเฮ็ดจั่งใด เอาไป ขุดเอง ขุดเองเลยหน้าดำหน้าลายอีกอะ มีกี่มีอุดตันไหม หยองอุดตันเยอะเลยหัวของหมูหยอง แข็งเยอะเลย ต้องซื้อของไปกด
ไม่เขาไม่ให้กด
เหรอ
หมอดุพ่อ <laughs> หมอดุ
อะไรนะ ดูว่า
อ๋อหมอใคร แบบหน้าเขาเป็นรอยอย่างเงี้ยหมอก็ดุเลยว่าใช้อะไร
อ่า
ทำใช้อะไรมาอย่าไปทำนู่นทำนี่แก่ขนาดนี้ยังใช้ครีมเถื่อนอยู่เหรอ
ผมก็ยังบอกกัน ได้ใช้ครีมกันแดดไหมผมก็เลยบอกว่าไม่ครับทำไมไม่ใช้ที่บ้านไม่มีแดดหรอ
หมอไม่ใช่หมอผู้ชายเลย
ไม่ใช่ครับ
เฒ่าไปหมอ
ว่าครับ
ถ้ากูเก่งกว่าหมอกูจะมาหาหมอเหรือว่า หมอก็ได้เรื่องที่สิแนะนำ คนไข้ดีๆ เอาพี่น้อง
หมอถ้าไม่พอใจก็ ไม่ต้องรักษา
อะไรนะ
ไม่พอใจก็ไปรักษาที่อื่น
จะพูดลักษณะนี้
หรือคุณจะมารักษาหลังโควิดก็ได้
เออ พูดอย่างนี้เลยใช่ไหม
ค่ะ
พูดกับคนอื่นใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
เออ
ในห้องมี9 คน
อ่า ตรวจทีเดียวเลยเหรอ
ค่ะเขาให้ถอดแมสแล้วก็ ให้ทำหน้า
อืม หมอพูดอย่างนี้ด้วย มีใครถ่ายคลิปไว้ <laughs> เนี่ยโดนเขาด่าอีกเนี่ย <laughs> น่าไม่ให้ผู้ปกครองเข้าไป <laughs> พอผู้ปกครอง ส่วน อ๋อ ถ้าอะไรนะเขาไปรักษาที่อื่นประมาณ
เขากลัว เดี๋ยวสิวไม่หายค่ะ
อืม
ว่าคนไม่ทำตาม
อ่ะ
เพราะว่าอันคน เพิ่นเคยมาแล้วแบบว่า ติดธุระบ่ได้มาอิหยังซี้แหมครับ
อ๋อบ่มาตลอดบ่มาต่อเนื่อง
แม่นครับ
ไปหาใส่ยาหมอเถื่อนจังซั่นติ หมอก็เลยด่าเอาหมอเลยดูเอาติ เอาเป็นภาระหมอต่อ อ่า พี่น้องวันนี้พี่น้องก็สบายใจแล้ววันนี้ว่าหมูหยองบ่ได้เป็นหยังไร ครับ แค่ มาให้หมอดูหน้าเรื่องสิวแต่เพิ่นบ่ได้ถามเรื่องแผลมันบ่
ถามอยู่ครับ โดนอะไรมาแผลเป็นครับ
ไปทำอะไรให้หมาข่วนบ่ว่าติ
บ่
<laughs> ไปเล่นกับหมาเหรอ ไปเล่นกับหมามาเหรอทำไมถึงมีแต่รอยเล็บหมาวะ เออ แล้วก็ ลองใส่ของหมอนี่มันก่อน ว่ามันถือมันดีก็จัง ต่อไป บ่อีก
แล้ว เพิ่นว่า ใช้ครีมอันใดแบบให้เอาถิ้มเบิดก่อนครับ
ตอนนี้คือวาง
ว่าบ่ให้ใช้ครับ
ของผู้อื่นเบิด
แม่นครับ
จะมาใส่ของหมอ ล้างจักเทื่อเขาจะล้างหน้าจักเทื่อ
เช้าแล้วก็กลางคืนก่อนนอน
เช้าแล้วก่อนนอน แล้วยาแต้มตอนไหนบัดนี้ แต้มมีเป็นยาแต้มบ่หรือเป็นกันแดดซื่อๆแต้มตามรอยสิวติ
ก่อน แม่นครับทั่วหน้า
จากนั้นยามออกแดดยามกลางเว็นยามเช้าทา กันแดดติบัดนี้
แม่นครับ
ลองปฏิบัติตามหมอเบิ่งให้มันใสขึ้นให้มันดีขึ้น พี่น้องหายห่วงเด้อบัดนี้พี่น้องคอยเบิ่งการเปลี่ยนแปลง คอยเบิ่งการเปลี่ยนแปลงของเต้าหยองเด้อพี่น้อง ว่าสิวสิหายว่าสิวสิยุบ บ่ ยุบบ่หายจังว่ากันอีกเทื่อนึง ขอบคุณหลายๆครับที่พี่น้องที่เข้ามาติดตามครับผม จังเดี๋ยวจังหน่อยสิให้ลูกร้องเพลงให้ฟังฮอดบ้านฮอดช่องก่อน <laughs> ขอบคุณครับ